ใบเตยแพลน ดีเจแมน พร้อมมีลูกชายในช่วงปีหน้ารอหมดสัญญาค่าย ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่มีแต่ความอบอุ่นสำหรับใบเตยอาสยามกับดีเจแมน ที่ไหนตอนนี้มีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อว่าน้องเวทมนต์ อยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าชัง ไม่ว่าจะทำอะไร คุณแม่ก็มักจะอัปเดตความเคลื่อนไหวของครอบครัวตลอดเวลา โดยใบเตยได้ให้ความสัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ภารกิจหลักคือการเลี้ยงลูก ดีเจแมนเผยว่าในสายตาคนอื่นไม่รู้ว่าลูกจะเป็นอย่างไร แต่ในสายตาตนเองและครอบครัว มองว่าเป็นเด็กที่มีไหวพริบมากๆ พาลูกสาวเดินเร็ว แถมยังคิดวิเคราะห์ตลอดเวลา ที่สำคัญตอนนี้เรียกป้าป๋าได้แล้ว และนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าตั้งใจจะมีลูกชายอีกหนึ่งคน แต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับภรรยา ใบเตยเผยว่าก็เกือบจะมีลูกแล้ว แต่ทางค่ายได้โทรมาบอกว่าก่อนจะมีงานละครและเพลงใหม่ในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ เลยต้องหยุดชะงักเอาไว้ก่อน คิดว่าปีหน้าก็คงหมดสัญญาแล้ว ตอนนี้คงเต็มที่กับงานก่อนละค่ะ เอาเป็นว่าปีหน้าเรามารอฟังข่าวดีกันเลยดีกว่าค่ะ